របស់គ្នាយ៉ាងនេះអើយអាសប្បាយទេអរគុណเนาะមិញនេះគេមកជួបกับอ่า2 boy จินดนนต์ channel เนาะ กำลังสิพาทุกคนไปเบิ่งวิ่ีกันยามจันทร์ละกับบรรยากาศยามเช้ามีบนบางจุดแจ้งเนาะมันระเก็บแข็งข้ม้อนบรรยากาศยามเช้าเวลาห้าโมงเช้าตอนนี้กำลับบงท่าราเบ้าเพื่อนกำลับบงคือทาไปยามจันทร์ของเพื่อนาะเพื่อนี้บริจาคพระปเะห่ัดกันยามจันทร์ของพ่งพอตัวเองนะพาไปเพื่อนาะการยามจันทร์ของราบ,บ้าเพราะว่า เห็นเพิ่อนได้ปลาหลายก็เลยพาทุกคนนั้นไปเพิ่งวิธีการจับปลาหาปลาของเพิ่อนเนาะแล้วก็จะให้ทุกคนเพิ่งวิธีการหาปลาของคนลาวนะเนาะฝนตกกลางคืนออสุ๊บุญานพามาปลาดังก็พามาปลาดังนี่เสีย บรรยากาศก,กำลังเดินทางไปเนาะกำลังกำลังจะไปปกติซ้ำนี่มันแจ้งแล้วแต่ว่าเดีย๋ยวมันมลลคืมฝนนะมีเมกดับนี่เนาะ เมือ,องด่างธมิตรบ่อลันฝาเข้าฟังงาำลง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn